อันที่จริงเนี่ยหากเราจะถอดความหรือว่าย้อนยุคไปตั้งแต่สมัยต้นกำเนิดของการ์ตูนมังงะอย่างชัดเจนเนี่ยเราคงต้องขอย้อนกลับไปในช่วงยุคปี 1600 ของญี่ปุ่น ที่เกิดเป็นภาพสื่อที่เรียกกันว่าอุคิโยเอะขึ้นมาเลยล่ะครับ โดยเฉพาะกับภาพผีพยาบาท หรือว่ายูเร ก็นับได้ว่าเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในสมัยนั้นเลย ยิ่งไปกว่านั้นคาซึชิกะฮกไซศิลปินภาพพิมพ์เนี่ยก็ได้มีการออกหนังสือตัวการ์ตูนในช่วงยุคแรกๆของญี่ปุ่นขึ้นมา และนิยามเป็นคำว่ามังงะให้ผู้ชมได้รู้กัน นั่นจะเป็นต้นกำเนิดของมังงะในยุคแรกๆนั่นเองครับ ก่อนที่จะผลัดเปลี่ยนยุคสมัยมาเข้าสู่การผสมผสานของโลกตะวันตกให้หลัง ในช่วงปี 1950 หลังจากที่อุตสาหกรรมการ์ตูนหรือว่ามังงะกำลังได้รับความนิยมและแตกแขนงออกไปอย่างกว้างขวาง โดยหลายเส้นผสมผสานกันระหว่างมังงะการ์ตูนลายเส้นแสนสดใส และเกคิงะการ์ตูนที่มีลายเส้นคมจริงจัง แต่สื่ออารมณ์ได้อย่างมากขึ้น ทำให้นักเขียนมากหน้าหลายตา ต่างเริ่มค้นหาสไตล์การวาดและการเล่าเรื่องเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นแนวต่อสู้ ผจญภัย ความรัก สืบสวน หรือแม้แต่การ์ตูนสำหรับผู้ใหญ่ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีกลุ่มนักเขียนจำนวนหนึ่ง เล็งที่จะตีตลาดในด้านของความสยองขวัญ หรือศัพท์ที่พวกเขานิยามกันเอาว่าไคดัน หรือก็คือความสยองขวัญแบบผีๆ และก็อีกคำหนึ่งก็คือไคกิ ความสยองแบบลึกลับเหนือธรรมชาติ รวมไปถึงคำว่าโคไวหรือว่าความน่ากลัวครับ คำเหล่านี้เนี่ยปรากฏในสื่อครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในนิตยสารหรือว่าชื่อชุดหนังสือการ์ตูนบางเรื่อง แต่ก็ยังไม่ได้มีการตีพิมพ์เนื้อหาที่มันเป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่นัก จนในปี 1958 เป็นต้นมา สำนักพิมพ์ย่อยอย่างซึบาเมะสำนักพิมพ์สาขาในเครือของฮิบาริโชโบ ก็ได้มีการตีพิมพ์มังงะแนวสยองขวัญฉบับแรกขึ้นมา อย่างไคดัน ให้สำหรับกลุ่มคาชิฮง หรือก็คือธุรกิจร้านเช่าหนังสือการ์ตูนในสมัยนั้นครับ เพื่อเจาะกลุ่มวัยรุ่นให้เข้ามาอ่าน และนำไปรับชมกัน จนเริ่มไปที่พูดถึงและได้รับความนิยมมากขึ้นตามวันเวลา จนหนังสือการ์ตูนไคดันนั้น ได้ถูกตีพิมพ์อย่างต่อเนื่องไปมากถึง 101 เล่ม ที่ไปสิ้นสุดในปี 1968 กันเลยทีเดียวครับ โดยหนังสือเนี่ยจะเป็นรูปแบบ A5 ที่มีความเป็นปกแข็ง ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 150 เยน ซึ่งภายในเนี่ยจะนำเสนอเรื่องราว ซึ่งเป็นเรื่องสั้นตอนต่อตอน หรือที่เรียกกันว่าทางเปงชู เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจและจบในตัวนั่นเอง และในเวลาต่อมาไม่นาน ผู้จัดพิมพ์อย่างฮิบาริโชโบ ก็ได้ตัดสินใจออกทุนในการตีพิมพ์หนังสืออีกเรื่องที่มีชื่อว่าโอรุไคดัน ซึ่งเป็นนิตยสารในเครือที่จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องผีและเรื่องลี้ลับโดยเฉพาะตามชื่อเรื่อง โดยต่อยอดจากกระแสของมังงะไคดัน จนกลายเป็นที่นิยมไม่แพ้กันครับ และมีการตีพิมพ์ไปมากกว่า 84 เล่มในช่วงเวลานั้นทำให้แจ้งเกิดนักวาดมังงะมากมาย อาทิเช่น โคงะชินิจิ ฮามะชินจิ ชิราโตะซัมเป โคจิมะโกเซกิ อุเมซุคาซุโอะและอิบาระมิกิครับโดยรูปแบบที่ไม่จำกัดของสไตล์การวาดและแนวทางของเรื่องราวในมังงะนี้เองทำให้มังงะสยองขวัญเริ่มที่จะออกนอกกรอบของความเป็นไคดันและไคกิมากขึ้นเรื่อยๆครับโดยในตอนนั้นเนี่ยนักวาดมังงะเนี่ยก็เริ่มมีการใส่ความแปลกใหม่และความโหดของภาพมากขึ้นรวมไปถึงใส่จินตนาการของความน่ากลัวให้หลุดไปจากความเป็นผีมากขึ้นเช่นกันทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มที่จะไม่อยากใช้คำจำกัดความของสองคำนี้แล้วเนื่องจากว่ามันเนี่ยเป็นคำชี้เฉพาะที่สื่อได้แค่ผีกับความลึกลับเท่านั้นทำให้ในตอนนั้นนิยามของคำว่าฮอร์เรอร์มังงะหรือว่าโฮรามังงะก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับด้วยความที่ทุกอย่างของนักวาดเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะใส่มาแค่เฉพาะผีหรือว่าความน่ากลัวอย่างเดียวแต่อยากให้มีความเป็นแฟนตาซีสืบสวนสอบสวนไปด้วยซึ่งคำจำกัดความของคำว่าฮอร์เรอร์มังงะก็ได้ถูกนำมาใช้ในแนวนี้อย่างลงตัวมากๆเพราะมันไม่ได้จำกัดเฉพาะตายตัวว่าจะต้องเป็นแนวสยองขวัญแบบไหนคนอ่านเนี่ยจึงเรียกหนังสือแนวนี้ว่าโฮรามังงะมาจนถึงปัจจุบันส่วนความว่าไคดันและไคกิก็เริ่มจางหายไปจากใจผู้คนเป็นธรรมดาครับ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงระหว่างปี 1960 เป็นต้นมาผู้คนก็ได้ตื่นตาตื่นใจไปกับภาพสุดหลอนอย่างไคดันและโอรุไคดันกันไม่มากก็น้อยนะครับอีกทั้งเนี่ยก็ยังมีการตีพิมพ์แนวเฉพาะของมังงะสยองขวัญที่ให้ลายเส้นผสมผสานและแปลกตามากขึ้นอย่างคุโรเทสกุแนวชวนแหวะและสยองยูเรองเรียวแนวผีวิญญาณพยาบาทแก้แค้นและซากาโนะไคเบียวแนวสัตว์ลี้ลับพลังเหนือธรรมชาติเป็นต้นครับจนในเวลาต่อมาหลายปีผลงานของมังงะแนวสยองขวัญก็ได้แพร่หลายและเขียนในเชิงต่างๆออกไปมากขึ้นจนแทบจะไม่เหลือเค้าโครงความเป็นรากเหง้าของความหลอนเท่าไหร่นักจนนักเขียนที่ชื่ออาจารย์คาซึโอะอุเมสึได้พยายามนำรากลึกของความน่ากลัวและความหลอนมาใส่ลงไปในลายเส้นของเขาจนเกิดเป็นมังงะที่มีชื่อว่าคามิโนะฮิดาริเตะอาคุมะโนะมิกิเตะที่หลายคนเนี่ยน่าจะเคยผ่านตากันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นลายเส้นที่คุ้นตาและมีเรื่องราวที่น่าทึ่งจนเด็กหลายคนในยุคนั้นเนี่ยแทบจะเก็บไปฝันร้ายเลยทีเดียว โดยนอกจากความสำเร็จในผลงานการ์ตูนมังงะแนวฮอร์เรอร์ของสำนักพิมพ์ฮิบาริแล้วในช่วงปลายปี 1970 ทางสำนักพิมพ์เนี่ยก็ได้ออกหนังสือรวมฉบับใหม่ที่มีชื่อว่าฮิบาริฮิตคอมิกที่อิงจากผลงานของอาจารย์ฮิเดชิฮิโนะอาจารย์โนริคาสึคาวาชิมะอาจารย์มิโยกิซากะอาจารย์โคจิซุกิโตะและอาจารย์ยูกิโกะโมริอีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ผู้เขียนหน้าใหม่ได้สร้างสรรค์ผลงานยาวเกือบ200 หน้าอีกด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของสไตล์การ์ตูนแนวสยองขวัญและที่มาของโฮรามังงะที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับอันที่จริงเนี่ยข้อมูลที่ผมหามาได้นั้นก็ค่อนข้างที่จะลึกและเข้าใจยากสักหน่อยเนื่องจากว่าในสมัยนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้อย่างชัดเจนในเรื่องของมังงะแนวสยองขวัญนะครับผมจึงคิดว่าอาจจะมีบางส่วนเนี่ยที่คลาดเคลื่อนไปบ้างหรือว่าผิดไปบ้างนะฮะยังไงแล้วเนี่ยหากใครที่อยากจะนำเสนอหรือว่าเพิ่มเติมข้อมูลให้ลึกและดีมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับและสำหรับวันนี้ทาง TalelinkStory ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ